ค่ะ ก็มารีวิวกันต่อนะคะอ่ะวันนี้ตัวนี้อะไรคะ
ขนมปี๊
ขนมเปี๊ยะนะคะ ชื่อว่าขนมเปี๊ยะไข่เค็มคัสตาร์ดลาวานะคะ นี่แบบนี้เลยของตราพิมพ์นิยมนะคะ ของร้านคุณพิมรี่พาย นะคะ
ใช่ของร้านพิมพ์ไม่บาย
ค่ะ น้ำหนักสุทธิ300กรัมจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะคะ ตัวนี้ ไม่เค
เดี๋ยวมึงช่วยแม่นะ
ยสั่งเหมือนกันนะอ่ะโอ้ผิดด้านลูก อ่ะหนูดึงออกมาหนูดึง โอ้มีเท่าไหร่6ชิ้นนะคะ6ชิ้นนะทุกคน เท่าไหร่คะ250บาท
หมาให้ที่บ้าน
210บาทค่ะ นี่เราจะแกะให้ เพื่อนๆชม ด้านในหนูแกะอันเดียวก่อนหนูแกะอันเดียวก่อนเดี๋ยวมันไม่หมดนี่ แพ็กเกจจิ้งแบบสวยงามมาก เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแม่ชิม นี่เดี๋ยวเราบีบออก โอ้เป็นแบบนี้นะคะ
เรามีไส้ แบบนี้เลยเหรอ
ค่ะไส้ไข่เค็มแบบนี้เลยค่ะน้องกินดู น้องกินดูน้องกินดีๆน้องชิมดีๆน้องอย่าหลุดกล้องลงมาหน่อย น้องนั่งให้ดีน้องนั่งให้ดีอร่อยไหมคะ
อร่อย
ไหนลองชิมดูนะ
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวแม่จะรีวิวแบบชัดๆให้อีกครั้งนะคะ นี่ ขนมเปี๊ยะนะ ก็จะมีวันผลิตวันหมดอายุชัดเจนนะคะ ข้างกล่องนะ คะด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็จะมี นี่ตาพิมพ์นิยมแบบนี้ นะคะ แกะมาด้านใน แพคเกจจิ้งสวยค่ะ นี่เหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากญาติผู้ใหญ่ หัวหน้าอะไรแบบนี้นะคะ คือถ้าซื้อทานเองก็ราคาค่อนข้างแรงนะคะ 250 บาทได้ 6 ชิ้นยังไม่รวมส่งนะ ก็จะตกชิ้นละประมาณ 40 กว่าบาทค่ะ ก็จะมีถุงอีกชั้นหนึ่งนะทุกคน ในแกะมาด้านในก็จะมีกล่องนะคะ แล้วก็มีกันชื้นให้ด้วย ขนมเปี๊ยะ1ลูกนะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำการวัดให้ด้วยนะคะ จะได้แบบรู้ขนาดชัดเจน ตรงฐานนะคะ แม่เนตรวัดได้ประมาณ 4 เซนนะ 4 เซนนิดๆนะคะ แล้วก็ความสูงประมาณ3เซนค่ะ ลูกก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ ส่วนตัวแม่เนตรเลย คิดว่ามันอร่อยมากค่ะ สมราคา เดี๋ยวแกะด้านใน ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไส้จะเยอะนะคะ ก็จะมีแบบเยิ้มๆหน่อย นี่ก็เป็นคุณค่าทางโภชนาการต่อ1กล่องนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะ สำหรับใครที่แพ้แป้งไข่นมก็ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเปี๊ยะไปเวฟกัน อย่าแทงน้อง นี่ก็คือผลงานการเวฟของแม่เนตรนะคะทุกคน 40 กว่าบาทของแม่เนตรหายไปเลยนะคะ เพื่อนๆต้องเช็คไฟดีๆนะคะ แม่เนตรลืมเช็คนะ แม่เนตรไม่ละความพยายามค่ะ นี่นั่งเฝ้าเลยนะคะ เวฟเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ ก็แป้งจะนิ่มขึ้นนะคะ นี่ มันทำให้แบบเละๆอะ แม่เนตรว่ากินปกติอะค่ะ ไม่ต้องเวฟแล้วนะคะ เสียงไหม้ด้วยอะไรด้วย นะ ไม่ต้องเวฟก็ทานอร่อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อมร้อน <laughs> ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย